รีวิวจอ Android นะครับ ตัวนี้สเปคกลางๆนะครับ แรม2 กิก รอม 16 ครับ ความสามารถก็พื้นฐานนะครับ แบ่ง 2 แอปเล่นบน 1 หน้าจอได้นะครับ พวงมาลัยควบคุมได้เหมือนเดิมนะครับ แบ่งระหว่างแผนที่กับYouTube ได้นะครับ ปิดได้นะครับ กลางคืนนะครับ ต้องการลดแสงสว่างที่หน้าจอก็ ปิดแสงที่จอได้นะครับ เพื่อที่ฟังเสียงอย่างเดียวนะครับ นะครับ ให้กลับมาก็แตะที่จอทีหนึ่งครับ แบ่ง 2 แอปในหนึ่งหน้าจอนะครับ ลากมานะครับ โอเคอีกแอปหนึ่งก็ได้ตามความต้องการนะครับ กล้องถอยก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับ โอเคนะครับ ความคมชัดเหมือนเดิมครับ หน้าจอโฮมจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มี Equalizer ให้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็สามารถติดตั้งแอปเพิ่มเติมได้นะครับ พวงมาลัยควบคุมได้ปกติครับ กล้องถอยนะครับ ตัวนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับ เรียบร้อยครับ